ก็สวัสดี ครับผม ตอนนี้อยู่ที่เวกัสนะครับผม จริงๆมาถึงแต่เมื่อคืนแล้วแหละว่าแอบไป survey มานิดหน่อย เป็นไงเมื่อคืน
โดน <laughs> โดนสล็อตตีหัว
<laughs> ตอนนี้ก็แอบฟาร์มอยู่นะ ฟาร์มสล็อต เนี่ยแล้วมันก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าเราจะกดเท่าไหร่ 450 300แล้วก็แล้วแต่เราจะเลือกเท่าไหร่ มีคนตกที่เนี่ยบ่อยมากออกข่าวเยอะมากเลยที่นี่ ตอนนี้ TJ Maxx นะครับผม หลายคนมาเวกัสก็แบบชอบมาที่นี่นะเขาบอกของถูกครีมพวกครีมน้ำหอม ก็พอมีครับถูกๆ เสื้อผ้า เดี๋ยวถ่ายให้ดูประมาณไหน นี่แหละ นะ
ไก่ไก่
มื้อเช้าของเรา
ดูดูดูนี่ลูก
อะไรอ่ะ
ปลาหมึก
โอ้ยไหน
นี่
กินสดเลย
โนบ้าคุยอ่ะคุยอ่ะ
ว้าวโห ตอนนี้ก็อยู่ที่หินสีนะครับผม ลมแรงมากตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ ขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะครับ นี้ก็อยู่ที่ Fremont Street นะครับผม เสียงดังนิดนึงฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อากาศตอนนี้ประมาณ 8 องศาได้นะครับ แล้วก็มีลมด้วย หนาวมาก โอเค เดี๋ยวไปไหนต่อเดี๋ยวพาไปดู ก็เช้าอีกวันแล้วนะครับผม โอ้โห วันนี้หนาวมากๆ หิมะนี่น่าจะต้องใกล้ตกแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไปบนเขาที่มีหิมะตกที่เวกัสนะครับผม แต่ไม่รู้ที่ไหนเหมือนกัน อันนี้บ้านที่เราพักอยู่ วันนี้วันที่ 9 ที่มาอเมริกานะครับ โอ้โหหนาว ที่นี่จะหนาวก็หนาวหนาวนะ แต่พอหน้าร้อน โห ร้อนชิบหาย
50%นะคะเต็มรถไฟฟ้าหมดแล้วเพราะว่าน้ำมันรถน้ำมันพวกเดีลเลอร์แทบไม่มีขายไม่มีขายเลยทุก
นี่ครับ ตอนนี้อยู่ที่ Hoover Dam นะครับผม อ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เดี๋ยว insert ไปให้คร่าวๆนะครับผม ที่ไม่ค่อยได้ถ่ายนี่คือหนาวมากไม่ไหว พยายามถ่ายได้เยอะที่สุดนะครับ
เราสาวนี่เราสาวของก้อยเห็นปะสวยไหมฮะ
นี่ฮะ ว้าว เสียว
ระวังต้องหล่น
สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาถึงแล้วนะฮะ วันเขาดาวของที่ Las Vegas ถ้ามองดีๆจะเห็นข้างหลังผมนะ จะเริ่มปิดถนนกันแล้วตอนนี้ ปิดถนนแบบไม่ให้รถเข้ามาเลย จะมีแต่คนอย่างเดียว ตอนนี้ประมาณเวลาบ่ายสอง คนเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากๆเลยนะ แค่บ่ายสองนะ เขาบอกว่าที่นี่แบบเรื่องเขาดาวนี่แบบยิ่งใหญ่อยู่ เดี๋ยวตอนดึกๆเนี้ยน่าจะเยอะ คนน่าจะแน่นเลย แล้วข่าวดีก็คือแบบโอไมครอนกำลังระบาดหนักมาก แต่คนก็เยอะมากด้วย เดี๋ยวก่อนกลับไทยเดี๋ยวผมจะตรวจโควิดที่นี่กันนะฮะ โดนไปเกือบ 10,000 บาทไทย แต่เดี๋ยวกลับไปตรวจที่ไทยอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้มันหนีหนาวเข้าคาสิโนกันครับ วันนี้ day ที่
7ละ
11 ปะ
เอ้ย11
อยู่ที่อเมริกาวันที่ 11 แล้วนะครับผม ถึงวันเขาดาว โอเค เดี๋ยวมีอะไรถ่ายดูเรื่อยๆ ไปละ ตอนเดินอย่างนี้นี่แบบเหม็นกัญชามาก ที่นี่ก็ดูดกัญชาแบบเสรีเลยไง เดินไปไหนก็ได้กลิ่น ดูเยอะหมดแล้วเนี่ย ถ้าอยู่นี่แล้วไม่เป็นโควิดนะ อยู่ไทยนี่สบายเลยครับ ที่นี่ไม่ใส่เริ่มไม่ใส่แมสกันแล้ว เจลล้างมือนี่หายากมากครับ ไม่เหมือนบ้านเราเลย Happy New Year เห็นปุ๊บด้วย นี่นะฮะเขาดาวที่ Las Vegas นะครับผม เข้าสู่ปี 2022 สวยมาก ถ่ายไม่ค่อยสวยลมแรงมาก หนาวมาก ตอนนี้คือแบบเขาไม่ไหวกันแล้วเข้าหนีข้างในกันหมดแล้วอะแต่เราต้องไหวนะครับเพื่อคนดู เป็นไง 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 เป็นไง
มีความสุขที่สุดเลยวันปีนี้นี่ Happy New Year กับลูกชาย
บอกพูดอะไรวะมองไม่ออก โอ้ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับผม มาไปตรวจโควิดมานะครับผม สรุปผลเป็น ลบนะครับผม ยังรอดอยู่ รอดยังไงวันนี้ตอนแรกคิดว่าเป็นแล้ว วันนี้จะไปแกรนด์แคนยอน แต่ว่า หารถไม่เจอ แล้วเหมือนพี่ที่จองให้เขาบอกว่าที่เนี่ยจะตรงเวลามาก แล้วตอนนี้เวลาประมาณ 6:55 แล้วเขาบอกว่ารถออก 7 โมง ยังหาที่ขึ้นรถไม่ได้เลยเนี่ย แล้วเมื่อคืนโอ้โห นอนตี 4ตื่นตี 5มาถึงนี่ 6:30นะฮะ ตอนเช้าสวยมาก หนาวมากด้วยพวกที่แกรนด์แคนยอนนี่จะหนาวมากๆเลยครับเผื่ออาจจะมีหิมะด้วย เดี๋ยวลองไปดูกัน ไป เดี๋ยวหารถขึ้นกันนะครับ ไป ลงเที่ยว มาเต็มเลย
Okay. Island or the wind or
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผม แกรนด์แคนยอน ของจริงสวยมาก ใครมาอเมริกาต้องมานะครับ แกรนด์แคนยอน แนะนำเลย ของจริง ตอนนี้หิมะเริ่มมาแล้วนะครับ อาจจะถือกล้องเยอะไม่ได้นะหนาวมาก ตรงนี้จะไม่มีอะไรกั้นเลยนะครับผม อยากไปใกล้ๆให้นะ แต่ว่าเสียวมาก เพราะว่ามีรุ่นพี่ที่นี่บอกว่ามีคนตกที่เนี่ยบ่อยมาก ออกข่าวเยอะมากเลยที่นี่ ลองขยับกล้องไปให้นะฮะ สักพักกล้องตกอีก อดอีก ถ่ายมาทั้งหมด <laughs> เดี๋ยวพาเข้าบ้าน บ้านอะไรนะ
บ้านคนคนละปัวอยู่
โคลาบัว
คนละปัว
เกลเบอร์
ระวังหัวนะ
โอ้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  สักชื่อเหรอ
นี่ไงคนเราเขาสลักชื่อกัน
นี่นะฮะ โอเค
จะเสียบเหรียญไว้เพื่อได้กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ได้กลับมาอเมริกาอีกนะคะ เนี่ยนี่เหรียญซ่อนเอาไว้ แล้วก็นี่ดูภาพนะคะบ้านของคนละปัวอยู่ก็จะมีหลังคาเป็นแบบนี้ ตอนนี้ข้างบนมีหิมะตกด้วย ก็หลังคามีหิมะ
นำบัตรไว้แถวนี้นะฮะเผื่อใครมาเอาเก็บไปด้วยเอาเก็บไปด้วย <laughs> ยัดไว้หลายจุดแล้วแหละ เผื่อว่าใครคนรู้จักมาจะได้แบบ
เก็บน้ำบัตรกลับมา
ไอ้ดอนเคยมานะอะไรอย่างงี้
ตอนนี้เราหาทางกลับไปที่รถไม่ถูก
เดี๋ยวหาทางไปที่รถไม่ถูกแล้วตอนนี้ <laughs> โอเคจะไปหารถกันไป
มาก
นี่นะครับพี่หลัง
ครับผม
ที่คอยดูแลตลอดทั้งทริปนี้เลยถ้าไม่ได้พี่เขาก็คงแย่ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ
รีบไปเดี๋ยวไม่ทันทุ่มหนึ่งแล้วเพราะเครื่องมันออก
ขอบคุณมากนะครับพี่หลังขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอเคครับผมเจอครับเจอกันครับ
โอเคเดี๋ยวเข้าสนามบินแล้วทริปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้แหละเพราะว่าอยากกลับไปทำงานแล้วเซียนทำงานมากเลยตอนนี้เดี๋ยวกลับไปลุยงานแบบเต็มกำลังแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ไปละบาย นี่ครับ เป็นโควิดวันที่3อยู่แพทย์รังสิตนะตอนนี้อาหารก็จะประมาณ อันนี้มื้อเที่ยงนะ ให้ดูกัน อันนี้น่าจะเป็นก๋วยจั๊บน้ำซุปแล้วก็มียาแก้เสมหะ ก็มีโอวัลตินร้อน ก็ผลไม้ อันนี้ก็ยา แค่กิน ทุกวันทุกวันทุกวัน อันนี้ขนาดแบบยังไม่ลงปอดนะถ้าลงปอดนี่กิน10 กว่าเม็ดได้แล้วก็ของฝาก นี่แบบ ยังไงเพิ่งได้เคยได้ feel นะแบบว่าของฝาก ได้มาอย่างเงี้ย รู้สึกดีมากนะมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยตอนเด็กๆก็ยังไม่รู้หรอกพอโตมาพอได้จริงๆแล้วแบบ เขายังนึกถึงเราเรายังนึกถึงเขาโอเคพอมีอะไรเดี๋ยวก็มีอะไรดีๆเข้ามาเองแหละของเราสองคนขอตัวกินข้าวกัน เหงามาก ใครที่จะมากักตัวโรงพยาบาลนะครับก็อย่าลืมเอาชุด เอาเสื้อผ้าเอา เครื่องอาบน้ำแปรงสีฟันยาสระผมสบู่อะไรเนี่ยเอามาหมดเลย ตอนแรกผมคิดว่ามีให้เหมือนกันสรุปไม่มีฝากเขาซื้อนะครับผม ก็ประมาณนี้ มีของฝากเพียบเลยฮะ กินไม่หมดแล้ว
จำชื่อกูไว้ชื่อกูดอลลาร์ถ้านามสกุลเป็นบาทก็อย่ามาวัดมาเทียบกับดอลลาร์ ดอลลาร์จำเอาไว้ชื่อกูมันไม่ใช่เงินกูเตือนกูบอกมึงแล้วไอสัตว์ว่าอย่ามาเล่นกับเพลิง